สูง ลงซาซาตกไกลๆในหลาย จอเจริญสุขมาเด็ดจากประแดทุกแผ่นกระดาษมอบให้ภายในงานจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป ไปลูกไป ไปลูกไป เอา ว้าย
อีกแล้วพี่ไอ้ เที่ยวมองเก้าพี่ไอ้
มาดู เออ
โอ้ย
แต่มันกระดันโตไปอยู่เด้อ
จับเบิ่งไปครับ อ่ะ โอ้ยเกี่ยวยอด
เมื่อวานลำแห้งกว่านี้นะครับเมื่อวาน เมื่อวานลำม้นดิ่งๆเลยครับ
เจ้าเจ้าเริ่มว่าเนาะ
เกือบเปิดหมวกแล้ว
เออจะเปิดหมวกเจ้า
ครับ เดินกันไปครับ
โอ้เฮ็ดจังได๋จังสิบ่ให้มันเกี่ยวเพราะว่าข้อมันสู้ดีทุกบังนะครับ
มันขึ้นสุดๆแห้งเนาะ ข้อสู่ข้อโจดีนะครับเด้อถึงแม้ว่าติดเกี้ยว ดูกันไปลุ้นกันไป ครับผม เดินกันไปยาวๆครับ
เจ็ดสิบนาที อ่าน จากนั้นลงมาอีกสามร้อย
หางดี
หางดีครับจอเจริญสุขครับหางดี
ครับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ครับเมื่อวานลำแห้งกว่านี้นะครับ เลขสามสิบแปดสิบมันค่อยออกเจ็ดสิบห้า
เสสังมังคลายาจามิ
หางของจอเจริญสุขครับ
ขอให้ทีมงานอเฉลิมพลผู้นำสิ่งของมาถวยมาถวาย นำบั้งไฟไปทำการจุดขอให้โชคดีมีชัยทุกๆสนาม ขอให้ผู้นำสิ่งของที่ถวยที่ถวาย มาจิบมาเป๊กกับมี สุขภาพแข็งแรง อายุวัณโณสุขังพลัง
นี่คือหางของจอเจริญสุข
พี่น้องให้ความสนใจนะครับให้ความสนใจท่านตอนนี้สามร้อยแล้ว
สามร้อยแล้วครับสามร้อยแล้ว
สามร้อยแล้ว
อ่ะแพ้บ่เป็นครับแพ้บ่เป็นครับ สามสิบห้าหกสิบห้าโอ้ยสามสิบห้าเจ็ดสิบห้า แพ้บ่เป็นเฮ้อ เอารุ่นหมวกเวลาบานี้รุ่นหมวก
ดู อึ่งไข่ ดูอึ่งไข่
ลุ้นเปิดหมวกเลยลุ้นเปิดหมวกเลยจ้าจอเจริญสุขจ้า ลุ้นเปิดหมวกเลยถ้าเรารูปลักษณ์แบบนี้โอ้ยมันหมานเอ้ยพ่อเอ้ย สามสิบกับพันแล้ว ยังอยู่ในกลุ่มควัน
ครับ
ที่อยู
ครับเป็นความสน่ใจนะครับว่า
เลข
มันได้มาทั้งหลายเด้อได้สี่สิบ ครับ แกันไปท่านเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ
เอา รุ่นไปน้ำกันครับรุ่นน้ำกันครับ
นี่ห้าสิบ
ห้าสิบแล้ว
นะเบิ่งกันไป
เอาแต่ว่าสร้างน่ะนาที่กินนะครับเจ็ดสิบห้า
เบา นะ
น่าจะได้แปดสิบนะครับบังไฟบางนี่
หกสิบ
หกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
ได้แปดสิบนะครับบังไฟบางนี่
ห้าหกเจ็ดแปดนะครับนะเบิ่งกันไปชัดเจนนะครับ
อ่าเดี๋ยวรุ่นครับฟังครับฟัง
ตามลงมา ตึม ท่านครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า
เจ้า สามร้อยเจ็ดสิบห้าครับจอเจริญสุข